สวัสดีจ้าพี่น้องกับบรรยากาศยามมื้อแลงจ้า หกโมงแลงแล้วพี่น้อง ยายกับตาตั้งกลับบ้านอยู่ อัดน้ำ อัดน้ำไว้ถวานเขา วันอาทิตย์กับวันเนาะพี่น้องเดี๋ยวทงเดียวนี่ก็แล้ว นกกับขาวจากผากอยู่คือเก่าเลยพี่น้อง ปั่นหอนแท้รถเหยียบน้ำเหีย ตัวลีนฟ้าน้ำท่วมมันตายพี่น้อง ว่านจูดไฟไหม้ล้มลงหลายต้นจ้ะนะ ล้มลงหมดที่หาต้น ล้มลง เสียงเขียดจะหน้าห้องแล้ว นกก็มีคือเก่าเลยจ้าพี่น้องปั้นหน้าก็ได้พุ่น ภาครากอยู่ พยายามปั่นแท้อัดน้ำไว้ อันนี้เส้นมันแท้แม่ไม่ย่านโคตรเลย ยายไปถ่ายรูปใกล้ๆให้เบิ่ง ไป เบิ่งใกล้ๆพี่น้องมันสิแล่นนี่บ่นก มื้อนี้บ่หลายคือเมื่อวานนะจ้านก นี่บ่หลาย ถ้ามันปั้นจั่งซี้สิหลายอยู่แล้วนี่นี่ปั้นนั่นนี่มันแล้วแล้ว บ่หลายปานใด วานนี่ยังหลายคัก เออ หลายจากขาดอยู่แต่ว่าบ่หลายปานเมื่อวานจ้ะพี่น้อง ปั้นหนแท้ ไปกับปูพี่น้อง ปูนาปูนาไตงมงมอยู่ไป ปูนาปูนาไตงมงมอยู่พี่ อ้วนกามองเข้า ตะเว้นตกดินแล้วเด้จ้าพี่น้องท่านเมียบ้านอยู่ ถอยหลังกว่ามันแท้ ตึบโอ้ยตึบตึบตึบเออโอ้ยรถมันแรง นางนกสิบินมาเด้อพี่น้องกำลังไหววากำลังบินมาแล้ว ไหววากำลังบินมาเด้อบัดนี้ เริ่มปั้นไม้มันแม่งหลายอยู่จ้าพี่น้อง แม่งหลายแล้วหมดรถนกก็มากินได้บัดนี้เพิ่นอ้าวบินมาเด้อบัดนี้ไหววาบินมาแล้ว ไหววานกบินมาแล้วจ้าพี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ยเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่ใกล้ๆ ใกล้ๆ เบิ่งนกเด้อพี่น้องใกล้ๆ ปั้นไม้จังซี่มันแม่งขึ้นหลายนกจังจังมา ปั้นหน้าให้พ่อลุง เอ้ยคือบ่ติ่งเลยถ้าอยู่ใกล้ๆยังบ่ย้านเด้พี่น้อง ยังบ่บินเลยนะบ่ย้านคนเลย อ้าวบินแล้วเอาบินไปบินไป นี่บ่ย้านเลยเนี่ยใกล้ๆนี่ อยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องว่ามันสิบินบ่ มันย้ายยางไปมันสิบินบ่ อ้าวบินแล้วบัดนี้บินแล้วบินแล้ว โอ้ยสวยงาม วิวงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติหาเบิ่งยากเด้อจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติหาดูยากนะจ๊ะ โอน บินไปแต่ละบัดนี้ บินไปไสตะเวนตกดินแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแต่สิมอบว่านจ้าพี่น้องวันอาทิตย์ก็ว่านจ้า เว้นตกดินแล้ว ตัวลิ้นฟ้าไฟไหม้บ้านต้นหักลง หลายต้นเด้อสามต้นสี่ต้น สวัสดีจ้า